อย่างยิ่งเลยนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่นะคะขออนุญาตแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักก่อน สวัสดีค่ะพี่สินธรนะคะ ซึ่งเป็นทีมงานของซันสตาร์กล้าท้ารวยนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะนะคะ คุณอุไรรัตน์นะคะที่คุณแม่หรือว่าเป็นพี่สาวคะเนี่ย <laughs> ไหนคะลูกสาวคนนี้นะน้อง
น้องอ้อมค่ะ ก็มีปัญหาสุขภาพค่ะตั้งแต่
อ๋อค่ะ
เริ่ม เข้ามหาวิทยาลัย ค่ะ
อ๋อค่ะ
คือแบบก็ เป็น ริดสีดวงทวารหนัก
อืมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่อสุภาวรรณคำเปียงนะคะ ตอนนี้ทำงานเป็น แอร์โฮสเตสของสายการบินหนึ่งทางตะวันออกกลางค่ะ
นะคะ ตรงนี้ก็อยากจะถามรายละเอียดของน้องเขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับริดสีดวงริดสีดวงตรงไหนคะ
ก็เป็นริดสีดวงทวารหนักค่ะก็
อ๋อเป็นมานานแล้ว
ค่ะ คือมันอาจจะเกี่ยวกับอาหารการกินของเราตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็ระบบขับถ่ายจะไม่ปกติเหมือนคนอื่น
อืม
ก็ พอ เป็นครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะ มันจะมีอาการแบบมีเลือดออก
มีเลือดออกค่ะ
ค่ะ แล้วก็มันจะมีแบบเป็นก้อน
อืม โอ้ทรมานเลยนะคะเนี่ย
เจ็บค่ะ
เจ็บมากเลยนะคะ
แล้วหลังๆมาก็เริ่มมีเลือดไหลออกมาด้วย
อืมค่ะ อืมค่ะเป็นก้อน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ พอ ตอนที่ อยู่เมืองไทยอะค่ะก็เป็นหายๆเพราะว่าเรา
อืม
อยู่บนพื้นราบอยู่บนพื้นดิน
บน ค่ะ
ค่ะก็อาการก็จะเป็นหายๆแล้วแต่อาหารการกินนะช่วงนั้นถ้าเกิดว่ากินเนื้อมาก ก็จะมีอาการแต่ว่าถ้าเกิดช่วงไหนกินผักกินผลไม้หรือว่าพวกไฟเบอร์เยอะๆช่วงนั้นก็จะ
อืม
อาการก็จะดีขึ้นค่ะก็จะไม่เป็นอะไร
ขึ้นอยู่กับอาหารที่เรารับประทานไปด้วยนะคะ ทีนี้อาจารย์จะถามน้องอ้อมนิดนึงว่า อันนี้เป็นมานานสรุปว่าหลายปีเลยทีเดียวนะคะจนหนูทำงานบนเครื่องบินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วบนเครื่องบินก็ยิ่งมีปัญหาอีกใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าเรากินอาหารไม่ตรงเวลาบ้าง ระบบขับถ่ายบ้างก็อยู่บนเครื่อง
ค่ะ
มีส่วนไหมคะ
มีส่วนเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ทีนี้อาจารย์จะถามน้องอ้อมต่อแล้วพอมีปัญหาอย่างเงี้ยน้องอ้อมใช้วิธีการแก้ปัญหาเรื่องของสุขภาพเรื่องของริดสีดวงทวารนี่ทำยังไงบ้างคะ
คือ
ในช่วงนั้นนะคะ
ก็เป็นมานานแต่ว่ามันไม่มีปัญหาอะไรรุนแรงนะคะก็
ค่ะ อืม
มันก็หายเอง
อืมค่ะ
แต่ว่าเมื่อประมาณ
ค่ะ
เดือนตุลาคมปีที่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ก็ อาการเป็นหนักมาก คือ นอกจากที่จะแบบอุจจาระเป็นเลือดแล้วยังมีอาการเจ็บมากๆเจ็บจนทนไม่ได้ค่ะ
ค่ะ อืม อืม
คือ แค่ปัสสาวะเลือดก็ไหล
อ๋อ
รักษากับโรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดเชียงใหม่
อืมค่ะค่ะ
นะคะ ก็ คุณหมอก็แนะนำให้ ผูกริดสีดวง คุณหมอจะให้ดมยาสลบแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไม่รู้เรื่องว่าคุณหมอเขาจะทำอะไรบ้าง
อ๋อค่ะ คงเป็นลักษณะว่าผ่าตัดอะไรก้อนเนื้อออกอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่การผ่าตัดอะค่ะแค่มัดไว้เฉยๆแล้วก็ให้มันฝ่อไปเองนี่คือที่คุณหมอบอกมา
เป็น อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วก็
แล้วอยู่นอนโรงพยาบาลกี่วันแล้วคะ
ไม่นอนค่ะพอผ่าตัดเสร็จปุ๊บก็กลับได้เลย
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะก็หลังจากนั้นก็ ทนเจ็บอยู่สักประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะกว่าอาการจะเริ่ม
แล้วมันดีขึ้นไหมคะดีขึ้นไหมคะ
คือก็เริ่มดีขึ้นค่ะเจ็บอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็พออาการดีขึ้นปุ๊บก็เป็นปกติทุกอย่าง
อืม ค่ะ
ก็อาการก็กลับมาเป็นอีกตอน กลางเดือนมีนา
อ๋อพูดง่ายๆว่าไม่หายขาด
ค่ะ
ตอนนั้นหมดค่าใช้จ่ายเยอะไหมคะน้องอ้อมคะ
โอ้20,000กว่าค่ะ
เออที่ไป
ตอนไปโรงพยาบาล
ยังไม่ได้นอนโรงพยาบาลเลยนะ
พอหลังจากนั้นก็อาการเริ่มแย่ลงตรงที่
อืม
ไม่ใช่แค่อุจจาระแล้วเลือดจะออกแค่ปัสสาวะเลือดก็ไหลออกมาด้วยค่ะ
อื
คือแบบ
แสดงว่าเป็นเยอะเหมือนกันเลยนะคะ
ค่ะแล้วเสียงก็
แล้วทีนี้เรื่องราวมันเป็นยังไงถึงได้มารู้จักผลิตภัณฑ์ของบริษัทสตาร์ซันชัยพวกอาหารเสริมเหล่านี้นะคะ
ก็พอดีจะเป็นคนโทรกลับมาที่บ้าน
ค่ะ
บ่อยอยู่แล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็จะพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ ถาม
ถามอาการว่าลูกเป็นไงบ้างค่ะอืม
สารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเราก็บอกก็คุยก็ไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้วระหว่างพ่อแม่ลูกค่ะก็
อืม ค่ะ ค่ะ
จะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าช่วงนี้อาการเป็นยังไงสบายดีไหม
อืมค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้เป็นปัญหาอะไรบ้าง พอบอกคุณแม่ไปคุณแม่ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวช่วงกลับมาที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวแม่จะให้
ค่ะ
ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งเป็นสมุนไพร
อันนี้ก็คือตัวนี้ Sun Powder
ค่ะคุณแม่บอกว่าใช้สำหรับดีท็อกซ์
ค่ะ อืม คือล้างสารพิษ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นหนูเป็นคนสมัยใหม่หนูไม่ค้านไม่เถียงเลยเหรอฮะ
ก็
หรือ
ลองได้ก็ลองค่ะเพราะว่า
เออ
เห็น
คือไม่มีอะไรจะลองอีกแล้วไปหาหมอก็ไปหามาแล้วนี่เนาะ
ค่ะไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะ
<laughs> ก็ลองว่าเออลองสักตั้งดูเนาะแล้วคนที่แนะนำคือแม่เราไม่ใช่คนอื่น
ค่ะ
ใช่ไหมคะเออ
แล้วก็เท่าที่ทราบมาคือก็สารสกัดในนี้ก็เป็นผลไม้
ค่ะ อ่า
สกัดมาจากผลไม้ก็เลยโอเค
คือเราก็อ่านฉลากแล้วก็มีอย.อะไรรับรองแล้วใช่ไหมคะแล้ววิธีการทานน้องอ้อมทานยังไงคะตัว
ค่ะ
ซันพาวเดอร์เนี่ยค่ะ
ก็ ตอนแรกนะคะขออนุญาต
ค่ะค่ะ
อันนี้คือ คุณแม่ก็นำตัวนี้มาให้ก่อน
ค่ะ
นะคะ
อืม
แล้วก็คุณแม่ก็แนะนำว่าให้ทาน3วัน
ค่ะ
ติดกันก่อนนอนก็วิธีการก็1ซองนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ของ Sun Powder
ค่ะ
ฉีกซองเทใส่ไปในซองนะคะแล้วก็เติมน้ำสักประมาณ200มิลลิลิตรนะคะ
อืม อืมค่ะ
จนถึงขนาดนี้
ประมาณว่าท่วมยาเนี่ยเนาะท่ว
ค่ะเสร็จแล้วก็เขย่าจ
มผงเนี่ยนะคะ
นยาจนผง Sun Powder
อ่าค่ะ
ละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำนะคะหลังจากนั้นก็ดื่ม
ค่ะ อ่าค่ะ ดื่มก่อนนอน
ก่อนนอนค่ะพออีกคืนหนึ่งก็เหลืออีกซองหนึ่งเราก็จัดการทานเองเลย
อ่าค่ะ
ค่ะ ก็ทานอีกคืนหนึ่งเป็นคืนที่2พอเช้าวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง
ค่ะ
ก็อาการก็โอเคไม่มีเลือดไหลไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้น แค่เข้าห้องน้ำเท่านั้นนะคะกลางดึก
ค่ะ
เลือดก็กลับมาไหลเหมือนเดิม
อืม อืมค่ะคือมันถ่ายออกมา
ค่ะ คือแบบว่า แค่ปัสสาวะอย่างเดียว
อืมค่ะ
เลือดออก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะวันที่เรา ทานไอ ผลิตภัณฑ์ Sun Powder เนี่ย
วันที่เรากินซันพาวเดอร์เลือดไม่มี
เลือดไม่มีนะ
อ๋อเนี่ย
แต่วันที่เราไม่ได้ทานทำไมมันมาอีก
ฟังให้ดีให้ชัดเจนเลยนะ มันกลับมาเป็นอีก
ค่ะ
แต่วันที่กินเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนปกติเลย
ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยกลับมาทานอีกไหมคะ
ก็ทานซองที่3
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเป็นวันที่4แล้วเพราะว่าเราข้ามไป1วันแล้วเราไม่ได้ทานไป 1วัน
ค่ะ อ่า ค่ะไม่ได้ต่อเนื่องกัน
ค่ะก็พอทานวันที่3เช้าวันรุ่งขึ้นก็โอเค
ค่ะ อืม ค่ะ
อาการปกติไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเลือดไหลอีกเลย
อืม อืมค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคุณพ่อก็แนะนำให้ใช้เนี่ยค่ะสมุนไพร
ค่ะ ตัวเป่าชุนลู่ซึ่งมีสมุนไพรซึ่งเป็นอาหารเสริมมีสมุนไพรทั้งหมด42ตัวน้องอ้อมทานยังไงบ้างคะตัวเป่าชุนลู่เนี่ย
เป่าชุนลู่นะคะก็หลังจากหมด3ซองของตัว
ค่ะ ตัวดีท็อกแล้วค่ะ
ดีท็อก ก็ ประมาณ20มิลค่ะ20 มิลลิลิตรึ่
คร งถ้วยค่ะครึ่งถ้วยตวงนะคะ
นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็
ตอนเช้าเลยใช่ไหมฮะ
ดื่ม
ตอน
ก่อนนอนค่ะคุณพ่อให้ทานก่อนนอน
อืม ทานแค่ก่อนนอนเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ ก็ 1ครั้งต่อวัน
อืม ค่ะ
ก็ หลังจากดื่มตัวสมุนไพรไปปุ๊บคุณพ่อก็จะมีน้ำอุ่นให้1แก้วก็ดื่มน้ำอุ่นตาม
ค่ะ เออเป็นคุณพ่อที่น่ารักมากๆเลย
ค่ะก็จะแบบว่าดื่มพร้อมกันก่อนนอน
นะคะ ห่วงใยสุขภาพคุณลูกนะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานเป่าชุลูกไปแล้วเนี่ยอาการเลือดไหลกระปิดกระปอยอะไรมีบ้างไหมหรือยังไง
หลังจากทานตัวนี้เสร็จ3วันก็ต่อด้วยตัวนี้เลยวันแรกที่ทาน
ค่ะ
ตัวสมุนไพรเป่าชุนลู่
ค่ะ
ก็มีเลือดไหลออกมานิดหน่อยแต่ไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เยอะเหมือนปกติ
อ่าค่ะ
วันแรกที่ทาน
ค่ะ
พอหลังจากนั้นปุ๊บก็ดื่มทุกวันก็ไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้ก็ใช้มาได้ประมาณ
อืม
1 อาทิตย์แล้วค่ะก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะก็ทานยาตัวนี้นะคะก็รู้สึกดีขึ้นตรงที่เจ็บบริเวณตรงบ่าและช่วงคอก็รู้สึกมันจะเบาลง
ค่ะ เอ อ ค่ะ ค่ะแล้วที่สำคัญริดสีดวงที่น้องอ้อมบอกว่ามันเคยมีเลือดกระปิดกระปอยเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีเลย
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
ที่สำคัญก็คืออยากให้น้องอ้อมเนี่ยได้ฝากไปถึงคนที่ป่วยหรือมีอาการในเรื่องของริดสีดวงทวารนะคะหรือผู้ที่กำลังทรมานเนี่ย น้องอ้อมเนี่ยอยากจะแนะนำอะไรว่าเราได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านี้แล้วราคาสินค้านี่แพงเกินไปหรือเปล่าคุ้มไหมกับเงินที่เราจ่ายนะคะให้น้องอ้อมสื่อความหมายดีๆนี้กับ คนที่รอฟังอยู่นะคะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก็ สำหรับคนที่ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะลองใช้หรือไม่ใช้ดี คือคุณมีสิทธิ์เลือกว่าจะใช้หรือไม่ใช้แต่ว่าสำหรับตัวอ้อมเองเนี่ย หลังจากที่ได้ลองพิสูจน์กับตัวเองแล้วพบว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทั้งตัว Sun Powder แล้วก็เป่าชุนลู่ นะคะ ใช้ได้ผลจริงๆ สามารถทำให้สุขภาพเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมทำให้แข็งแรงขึ้นแล้วก็ทำให้รู้สึกมีกำลังวังชามากขึ้นนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยลำไส้ของคนเรา ซึ่งเขาบอกว่ายาวประมาณ6 เท่าของส่วนสูงของเรา นะคะเราทานอะไรไปทุกวันตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงตอนนี้เรายังไม่เคยได้ทำการ ทำความสะอาดลำไส้เราเลยก็เคยคิดเหมือนกันค่ะว่าจะไปทำดีท็อกซ์ที่โรงพยาบาล ซึ่งการทำครั้งหนึ่งเนี่ยก็อย่างต่ำก็ 700-800 บาทและบางทีอาจจะต้องนอนโรงพยาบาลด้วยซึ่งแล้วแต่เคสไป แต่พอ มาได้เจอ Sun Powder นะคะซึ่งคุณแม่บอกว่าเป็น
ซันพาวเดอร์
ตัวดีท็อกซ์ เหมือนกันใช้ล้างลำไส้ทำลำไส้ให้สะอาดขึ้น
ค่ะ
ก็เลยทดลองดูแล้วได้ผลอย่างที่เห็นแล้วราคาก็ไม่ได้แพงเลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับเซตตรงนี้นะคะก็
200
250 บาทนะคะซึ่ง
ได้ตั้ง3 ซอง
คุ้มมากๆคุ้มมากๆค่ะ250 บาท3ซอง มีแก้วให้ด้วย
ค่ะ
แต่สำหรับผู้ที่สนใจจะใช้ผลิตภัณฑ์ Sun Powder ในการลดน้ำหนักสำหรับสาวๆนะคะที่ อยากจะดูแลรูปร่างตัวเองก็ ควรจะรับประทาน Sun Powder ติดต่อกันอย่างน้อยเป็นระยะเวลาประมาณ1 เดือนนะคะถึงจะเห็นผล
ค่ะ
ตรงนี้ติดต่อคุณพ่อกับคุณแม่ได้เลยนะคะจะติดต่อได้ที่คุณพ่อนะคะคุณสุนทรคำเปียง
ได้ คุณพ่อสิงห์ทรแนะนำตัวหน่อยเบอร์โทรครับผมครับผม
ครับสุนทรคำเปียงครับ
ครับผม
0857136854 ครับ
อีกครั้งค่ะพี่สิงห์ทร
085-713-6854 ครับ
ค่ะพี่สิงห์ทรนอกจากวันนี้ก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญนะคะทั้ง3ท่านเลยนะคะที่ได้กรุณาให้เกียรติแก่ทางสำนักงานของเชียงใหม่ของเรานะคะนี่ก็จะเป็นต้องขอบพระคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วก็ดีอย่างยิ่งก็คือผลิตภัณฑ์ที่ได้มาช่วยเป่าชุนลู่กับ ดีท็อกเนี่ยที่ได้มาช่วยในเรื่องของสุขภาพนะคะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณทุกคนเลยที่ได้กรุณาให้เกียรติเรานะคะเดี๋ยวอะไรเรามีรายการดีๆเราคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะสวัสดีค่ะ